ใครเคยเห็นคนตายบ้างคะ เห็นบ่อยไหมคะ เนาะเราก็ติดตามเหมือนไม่ต่างกันค่ะตอนเป็นพยาบาลเองก็ทำหน้าที่ไปก็รู้สึกว่าอ๋อนี่เกิดนะนี่แก่นะอันนี้เจ็บนะและนี่ก็ตายนะ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีกระบวนการวิธีคิดหรือว่าความเห็นต่อสิ่งที่เราต้องเจออยู่ทุกๆวันเราก็คือต้องไปทำหน้าที่จบทำหน้าที่ก็พักผ่อนก็ไปทำหน้าที่ต่อ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเหตุปัจจัยที่ดีที่ส่งเสริมให้เวลาที่มาพิจารณาเรื่องของร่างกาย ให้เห็นตามความเป็นจริงก็จะเห็นภาพ ทั้งในส่วนของตนแล้วก็ส่วนของผู้อื่นนะคะได้ชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อกระบวนการทั้งหลายผ่านไปแล้วได้เรียนรู้กายตามความเป็นจริงว่าเป็นแค่ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมอย่างไร ได้เรียนรู้จิตตามความเป็นจริงว่าเป็นแค่นามทั้งสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่า เป็นอย่างไรเกิดและดับอย่างไรไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างไรพอเข้าใจกระบวนการทั้งหมดนี้ไม่มีความเป็นเราเป็นของเราในรูปและนามอันนั้นก็ทำให้ได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆก็ไม่มีคนเกิดไม่มีคนแก่ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายความกลัวตายหายไปจากจิตใจในตอนนั้นค่ะก็ ต้องขอบคุณอาชีพแล้วก็เหตุปัจจัยที่ทำให้ได้พบได้เห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายแบบใกล้ชิดนะคะและในขณะเดียวกันก็เมื่อกี้ทุกท่านก็ยกมือเป็นพยานให้ตัวเองว่าทุกท่านก็เคยเห็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะเราเรียนพุทธประวัติมาท่านก็ออกไปเห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมการเห็นของพวกเราอ่ะที่เราก็เห็นเกิดเห็นแก่เห็นเจ็บเห็นตายเหมือนกันแต่ปัญญาที่ได้จากการเห็นนั้นไม่เท่ากันใช่ไหมคะอะไรเป็นทำให้เราแตกต่างกันในเรื่องนี้ความดับทุกข์ได้ทำไมมีไม่เท่ากันและเข้าถึงได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าด้วยวิธีการต่างๆทั้งหลายอื่นนอกจากสัมมาอริยมรรคนี้ก็จะเป็นไปเพื่อบรรเทาทุกข์อย่างมาก แล้วก็จะยังมีเหตุปัจจัยไปสร้างภพต่อมีทุกข์ต่อเกิดอีกก็เป็นอย่างนี้อีกก็แก่อีกเจ็บอีกตายอีกใช่ไหมคะแต่บนเส้นทางแห่งอริยมรรคนี้จะดำเนินไปสู่ การดับภพใช่ไหมคะในที่สุดแล้วก็ดับการเกิดได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีความเกิดความแก่จะมีไหมคะ ไม่มีตายก็ไม่มีเนาะ แต่ก็ยังไม่อยากตายใช่ไหมคะ อย่าพึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ดีมากๆแล้วที่เราสามารถมีกำลังธาตุขันธ์และทุกท่านต้องบริหารทางร่างกายเพื่อให้มีกำลังธาตุขันธ์ อย่าพึ่ง ไปจบชีวิตตัวเองจากเรื่องราวใดๆก็ตามขอให้มีกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อและขอให้ชีวิตที่มีต่อจากนี้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพื่อดับเหตุที่แท้จริงของการเกิดแล้วมาเป็นทุกข์มาแก่อีกมาเจ็บอีกมาตายอีกนะคะก็สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโทษคือเราเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเนาะทุกท่านอยู่ที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณทั้งหลายที่ได้กรุณาเมตตานะคะก็ในส่วนของพระธรรมคำสอนเราจะเห็นว่า ชีวิตของ พวกเราทั้งหลายที่ได้มาปรากฏอยู่ในที่นี้ท่านมองย้อนกลับไป เอาแค่ภพที่เกิดสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆเนี่ยวันนี้เราก็เกิดมาหลายภพแล้วใช่ไหมคะในระหว่างที่นั่งอยู่นี้ก็ตามในระหว่างที่ฟังอยู่ชั่วขณะนี้ก็ตามและย้อนกลับไปเมื่อตอนแรกคลอดอะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เป็นอย่างเงี้ยสลับกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ มนุษย์ยังมีขีดความสามารถในการบรรเทาทุกข์บางครั้งจึงไม่เห็นว่าการดับทุกข์นั้นสำคัญบางคนก็จะมี อาจจะเป็นคำถามหรืออาจจะเป็นสิ่งที่บอกตัวเองเพื่อเข้าข้างตัวเองหลีกเลี่ยงในการที่จะเผชิญทุกข์เพราะว่าเราแค่ยังไม่มีกำลังพอว่าชีวิตเราก็สุขดีอยู่แล้วนี่เป็นอยู่ดีอยู่แล้วความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นด้าน ของชีวิตความเป็นอยู่ด้านฐานะด้านหน้าที่การงานมีทุกอย่างดีครอบครัวก็ดีไม่เห็นจำเป็นจะต้องปฏิบัติเลยแต่ จริงๆแล้วส่วนที่เป็นผลดีขอให้ทุกท่านได้ภูมิใจดีใจในการที่จะเสวยเพราะนั่นคือส่วนแห่งกุศลที่ท่านได้ทำไว้แต่ก็อย่าลืมและอย่าประมาทว่ากุศลนั้นมีเสื่อมมีสิ้น และมีดับไปได้ ใช่ไหมคะยังไม่ได้เที่ยง แท้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม้จะดี หรือมีสุข ถามตัวเองว่า สุขที่ผ่านมาในชีวิตเคยสุขได้นานแค่ไหน ใช่ไหมคะ ทุกข์ที่เจอ ก็มีเกิดมีดับมาตลอดหรือแม้แต่ส่วนใหญ่ในชีวิตแล้วเนี่ยก็มีเฉยใช่ไหมคะหลายๆท่านก็จะนิ่งๆเฉยๆแต่แม้ความเฉยที่ไม่ได้ถูกรู้ก็ยังจะไปทำให้เกิดอีกได้ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตจะมีค่าที่เราเกิดมาและได้มา ตอนนี้อยู่บนดินแดนแห่งพุทธภูมิแล้วเนี่ยองค์ความรู้ที่ชื่อว่าพุทธะเนี่ยนะคะขอให้ทุกท่านได้ประดิษฐานอยู่ในใจและกระทำให้ดีที่สุดนะคะตามหลักการหลักปฏิบัติ จะเป็นใดๆก็ตามแต่วันนี้เรือหลวงแห่งธรรมมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอโอกาสทุกท่านได้พิจารณาโดยแยบคายและถ้าหากท่านได้ตกลงใจในการลงเรือหลวงแห่งธรรมน้อมนำพระธรรมคำสอนไปปฏิบัติข้าพเจ้าเชื่อว่า ความดับทุกข์ทุกท่านจะเห็นได้ ทุกข์มีอยู่แต่จะไม่มีผู้เป็นทุกข์นั้นอีกต่อไป ได้นะคะนี่ก็ขอบคุณที่โอกาสในชีวิตเกื้อกูลมาจนถึงตอนนี้และโดยเฉพาะยิ่งพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะก็ขอบคุณค่ะ เนาะ แต่สังเกตไหมว่า กุศลที่ตั้งขึ้นแล้ว มันหายไปไหนระหว่างทางพอเจอเหตุการณ์ที่ไม่ พอใจใช่ไหมคะไม่เป็นที่น่าปรารถนา ไม่เป็นดังใจ ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่เราเองก็ควบคุมไม่ได้ตอนนี้สิ่งที่สำคัญกว่าการไปจัดการ ข้างนอกคือความทุกข์เดือดร้อนของท่านที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขั้นตอนต่างๆของธรรมนาววังเน้นย้ำว่าอยากจะให้เริ่มต้นที่พื้นฐาน นะคะไปทีละขั้นทีละขั้นเพราะว่า พอมาเป็นคำถามที่สองเนี่ย ถามว่า จะวางได้อย่างไร ในเมื่อเจอทุกครั้งมันก็โกรธทุกครั้งแต่ก็รู้ว่าโกรธเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมคะแล้วก็ทำไมต้องเป็นคนนี้ที่จะต้องมาโกรธเวลาได้ยินเสียงเขาหรือเขาทำไมจะต้องมีอาการแบบนี้และเราจะต้องโกรธอาการแบบนี้ทุกที จริงๆแล้วเนี่ย กว่าจะมาเป็นเราที่มีกระบวนความคิดแบบนี้เจ้าค่ะค่ะก็คือ เราสั่งสมหน้าที่เราไม่ชอบเสียงที่เราไม่ชอบสิ่งต่างๆที่เราไม่ชอบมามากมายแล้วมันมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว พอกระทบปุ๊บตรงกับสิ่งที่มันไม่ชอบ ก็แสดงอาการแห่งความไม่ชอบใจนั้นออกมาอันนี้เป็นเรื่องของกลไกปกติ ที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนว่านี่คือมนุษย์ที่เราจะต้องเจออย่างเงี้ยเพราะเราจะต้องเจอกระทบใช่ไหมคะทั้งฝ่ายที่เป็นอารมณ์ที่น่าพอใจและอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจอยู่เสมอแต่ทีเนี้ย ถ้าเราจะต้องพอใจไม่พอใจอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปจนสิ้นลมหายใจโดยไม่มีหลักปฏิบัติหรือหลักยึดหรือกำลังที่ดีพอเลยเนี่ยก็เชื่อว่าชีวิตทุกท่านก็คงจะซัดเซเหมือนที่ครูเงาะได้ทำท่าให้ดูนะคะว่าก็คงจะสั่นโครงเคลงไปมาเดี๋ยวยิ้มคือถ้าเรานับระหว่างหัวเราะร้องไห้นะคะยิ้มเนี่ยเอาย่นเวลามา <laughs> ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เราก็หัวเราะร้องไห้หัวเราะร้องไห้สลับกันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ เวลาชีวิตปกติที่ เรายังไม่รู้ เรายังขาดหลักปฏิบัติต่อสิ่งที่ทำให้กายกับใจเนี้ยเป็นไปอย่างนี้ ที่ถามว่าจะวางส่วนของการวางมันเป็นส่วนผลนะคะผลที่ สามารถที่จะ ละจากความยึดตรงนั้นได้แต่ทีนี้การปฏิบัติเชื่อว่าที่สองท่านแชร์มาเนี่ยมันงดงามมากเลยค่ะแล้วดูเหมือนว่าถ้าเราพิจารณาอย่างเนี้ยแน่นอนว่ามันเนาะมันแยกแยะพุทธเจ้าสอนให้แยกแยะใช่ไหมคะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งวิภัชวาทสอนให้แยกแยะพอแยกแยะสิ่งต่างๆออกไม่มีความเป็นเราอยู่ในนั้น แต่นั่นท่านทั้งหลายไปขั้นตอนที่เรียกว่า เรียนรู้ในสิ่งที่มีกำลังขึ้นมาแล้วที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายยังรู้สึกว่าแม้แต่กำลังที่จะเจออารมณ์ทุกๆวันนี้เรายังไม่มีเราก็ต้องมาเริ่มที่การปูพื้นฐานเหมือนที่ ทั้งพระอาจารย์ได้ กรุณาอธิบายมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงเช้าครูเงาะมาย้ำนะคะเป็นแบบย้ำๆซ้ำๆในช่วงบ่ายอีกฉะนั้นเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีพื้นฐานของมหากุศล คือองคุณแห่งพระรัตนตรัย อยู่กับจิตกับใจเนี่ยกำลังที่จะไปดูอารมณ์เกิดดับกำลังที่จะไปดูเห็นกายตามความเป็นจริงกำลังที่จะไปเห็นจิตหรืออารมณ์นั้นตามความเป็นจริงเนี่ย ย่อมจะมีขึ้นมาและสิ่งเหล่านั้นจะถูกแยกแยะ จะถูกเห็นโดยความเป็นธรรมชาติคือมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่เสื่อมสิ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีตัวเราในนั้นเลยก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สาธุค่ะ